วิชาคอมพิวเตอร์และสารสนเทศเพื่องานอาชีพ หน่วยที่ หก การใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อสืบค้น <coughs> และสื่อสารข้อมูลสารสนเทศในงานอาชีพ จะมีเรื่องความหมายของอินเทอร์เน็ตนะการใช้อินเทอร์เน็ตสืบค้นข้อมูล การใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อการสื่อสารข้อมูลสารสนเทศ การสื่อสารข้อมูลทางไลน์ การสื่อสารข้อมูลทาง Facebook การสื่อสารทางคลาวด์ มาดูความหมายของอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตหมายถึงการเชื่อมโยงเครือข่ายจากทั่วโลกให้เป็นเครือข่ายเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นด้านข่าวสารความรู้บันเทิงและก็ข้อมูลต่างๆ การค้นหาข้อมูล เว็บไซต์ที่ใช้ในการค้นหาข้อมูลมีหลายเว็บไซต์ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Wikipedia Yahoo สนุก หรือแม้กระทั่ง Google ที่มีผู้ที่นิยมใช้มากที่สุดเว็บไซต์หนึ่ง ใน Google นั้นเราสามารถเข้าเว็บไซต์ของ Google แล้วก็ป้อนข้อมูลที่เราเรียกว่า keywords ลงไป เช่นเราต้องการค้นหาพิมพ์คำว่าเชียงใหม่ลงไป ก็จะปรากฏคำที่เกี่ยวข้องกับเชียงใหม่เยอะแยะเลยให้เราเลือก อพอเราคลิกเราก็คลิกที่เราต้องการ นอกจากนี้ยังมีที่ป้อนข้อมูลเป็นแป้นคีย์บอร์ด แสดงให้เราพิมพ์ด้วยก็ได้ หรือจะป้อนข้อมูลด้วยเสียงก็ได้ คลิกที่ไมโครโฟนก็พูดไปแทนการพิมพ์ เมื่อเราพิมพ์เข้าไปแล้วป้อนข้อมูลเสร็จเรียบร้อย กด Enter ก็จะปรากฏเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดเชียงใหม่หรือข้อมูลที่เราต้องการค้นหา แล้วก็จะมีแผนที่มีมีรายละเอียดเกี่ยวข้องนะกับข้อความที่เราค้นหา ถ้าเราคลิกแผนที่นะก็จะโชว์ว่าสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่มีอะไรบ้าง หรือรูปภาพที่เกี่ยวกับจังหวัดเชียงใหม่มีอะไรบ้าง แล้วมีแผนที่เราจะย่อส่วนหรือขยาย ถ้าบวกก็ขยาย ถ้าลบก็ย่อส่วน ถ้าเราขยายเราก็จะมองเห็นชัดยิ่งขึ้นในเจาะลึกขึ้นไป แล้วส่วนนี้ก็จะเป็นช่วงดาวเทียม ดูแบบดาวเทียม สามารถมองเห็นบ้านเราได้เลยนะ ลองเอาไปใช้ดู หรือถ้าค้นหารูปภาพก็จะขึ้นรูปภาพที่เกี่ยวข้องในที่นี้คือเชียงใหม่มาให้เรา แล้วเราสามารถที่จะเก็บบันทึกได้ด้วยคลิกเมาส์ข้างขวาแล้วก็เซฟ แต่รูปภาพก็ต้องป้องกันปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ด้วย ถ้านำรูปภาพมาแล้วเราก็ต้องอ้างอิงด้วย ว่ามาจากที่ไหนอ่าหรือจะพูดในส่วนของวิดีโอถ้าเราคลิกในรูปแบบวิดีโอก็จะขึ้นวิดีโอที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดเชียงใหม่ขึ้นมาให้ เราคลิกเข้าไปดู แล้วแต่ละวิดีโอก็จะมีเรื่องของเห็นไหมครับ มีเรื่องของระยะเวลาของแต่ละวิดีโอนั้นด้วย ค้นหาคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องนะคำที่เกี่ยวข้องกับข้อกับข้อมูลที่เราต้องการ แล้วก็จะมีออกไปอีกหลายหน้านะ เราก็คลิกหน้าต่อไปเรื่อยๆ ถ้ายังไม่เจอข้อมูลที่เราต้องการเราก็คลิกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะให้ดูอีกนิดนึงนะฮะ อ่า อ่าสมมติเนี่ยถ้าเราค้นหาคำจะปรากฏนะผลผลการค้นหาประมาณ ห้าสิบแปด ล้านรายการที่เกี่ยวข้องกับเชียงใหม่ นะมากมายมหาศาลเลย นะฮะ เพราะฉะนั้นแต่ละข้อมูลที่เราค้นหาก็จะปรากฏจำนวนด้วย มาดูการค้นหาวิดีโอใน YouTube ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ให้บริการ แหล่งเก็บข้อมูลวิดีโอมากที่สุด คือ ทุกคนสามารถที่อัปโหลดวิดีโอที่เราสนใจหรือที่เราทำขึ้นหรือสร้างสรรค์ขึ้นเนี่ยไปไว้บน YouTube ก็ได้นะ หรือเราจะค้นหาก็ได้ว่ามี มีวิดีโอที่เราสนใจ เช่นวิธีการสร้างหุ่นยนต์ เราก็พิมพ์ไปก็จะขึ้นวิดีโอที่เกี่ยวกับการสร้างหุ่นยนต์มาให้เรา เราก็คลิกเข้าไปดู นะก็จะมีเวลาในการ แสดงวิดีโอนั้นๆ นะพอเราคลิกเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นวิดีโอ แล้วก็จะเป็นอะไร จำนวน ครั้งที่คนเข้ามาชม ตรงนี้ ถ้า เราได้เรียนในรายวิชา อินเทอร์เน็ตในงานธุรกิจ นะก็จะมีว่าเรา เราจะทำอย่างไร ให้ ผลงานของเราที่ลงทาง YouTube เนี่ยมีคนดูเยอะก็จะมีรายได้เยอะ มีจะมีรายได้มากขึ้น สามารถสร้างรายได้จาก YouTube ได้ด้วย อันนี้คือยอดวิว หนึ่งแสนหกหมื่นสองพัน ครั้ง คือเวลาใครเข้ามาดูตัวเลขนี้ก็จะอัพ ไปเรื่อยๆ Facebook ก็เช่นเดียวกันเนาะ Facebook ก็ สามารถที่จะเป็นข้อมูลให้เราที่จะเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข่าวสาร ได้อีกด้วย บล็อกแก๊งแก๊งก็เป็นเรื่องสั้นๆหรือบทความสั้นๆนะที่เราเขียน เราก็เอาไปลงใน ในบล็อกเราเรียกว่าบล็อกก็จะมีทั้งบล็อก OK Nation นะ แล้วก็บล็อกแก๊ง มี Twitter อันนี้ก็ลงข่าวสั้นๆนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อความสั้นๆไม่เกินประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตัวอักษรประมาณนี้นะ เราก็ไปลง Twitter ได้ นะครับ แล้วก็จะเป็นรีทวิตไปเรื่อยๆกระจายไปเรื่อยๆ เป็นสังคมอีกสังคมหนึ่งเลย แม้แต่ผู้นำประเทศก็ยังมี Twitter ของตัวเอง Google Earth อันนี้ค้นหาแผนที่โลกที่ละเอียดที่สุดเหมือนกับเป็นดาวเทียมเลยนะครับ แต่เวลาก็จะดูถึงหน้าบ้านได้เลยนะเจาะลึกแต่ภาพที่หน้าบ้านของเราอาจจะไม่ใช่เป็นปัจจุบัน คือเกิดจากการที่ Google เขาไปถ่ายไว้นะถ่ายไว้อาจจะนานแล้ว หรือเมื่อเร็วๆนี้ก็ได้ เราสามารถเข้าไปดูได้ อีเมล <coughs> อีเมลก็ใช้ในการรับส่งข้อมูล <coughs> นะเป็นการใช้อินเทอร์เน็ตอีกรูปแบบหนึ่งนะเป็นอ่านะครับ ก็จะใช้อีเมลเนี่ยในการรับส่งข้อมูลข่าวสาร นะ อันนี้ก็จะเป็นการใช้อินเทอร์เน็ตในการสื่อสาร ได้ เราสามารถที่จะลงชื่อสมัครใช้เป็นอีเมลฟรี ก็จะมี Hotmail Yahoo Mail นะหรือ Gmail นะที่ใช้ ก็จะเป็นเวอร์ชันภาษาไทย นะเราก็สมัครใช้เลยกรอกชื่อนามสกุล ชื่อผู้ใช้รหัสผ่าน นะยอมรับความเป็นส่วนตัวยอมรับเสียอพอยอมรับเสร็จก็ Google ก็จะให้เมลเราเมลหนึ่ง ซึ่งสามารถเราสร้างสามารถสร้างได้เรื่อยๆเป็น สิบ เมลก็ได้ แล้วแต่ละเมลเราจะใช้งานในด้านไหนก็แยกกันไปก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมีเมลเดียวเขาไม่จำกัด แล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วย นะ ถ้าเราต้องการเขียนจดหมาย เราก็คลิกที่เขียนแล้วก็กรอกข้อมูลไป แล้วก็ส่ง ไปยังผู้รับ ผู้รับก็ต้องเป็นอีเมล มีอีเมลเราเรียกว่า email address ด้วยเหมือนกัน แต่ Gmail จะส่งไป Hotmail ก็ได้ ไป Yahoo Mail ก็ได้ ไม่จำกัด ทุกเมลสามารถส่งถึงกันได้หมด ส่วนกล่องจดหมายนี่ก็จะเป็นเรื่องของการดูข้อความว่ามีจดหมายใครส่งมาให้เราบ้าง อันนี้นะครับ อันนี้คือ email address ที่เราจะส่งไปทดสอบนะ ทดสอบการส่งข้อมูลแล้วก็คลิกที่ส่ง ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของ การปรับรูปแบบตัวอักษร การแนบไฟล์ การแนบรูปภาพ อันนี้คือการแนบไฟล์ เช่นเราเราแนบไฟล์รูปภาพก็ได้ แนบไฟล์ที่เป็นเอกสาร Microsoft Word ก็ได้ PowerPoint ก็ได้ เสร็จแล้วเราก็ออกจากระบบ การส่งข้อมูลทางไลน์หรือการติดต่อสื่อสารทางไลน์เราก็ส่งได้ สามารถส่งไฟล์ พี ดี เอฟ ส่งไฟล์รูปภาพ นะหรือโทร วิดีโอคอล ก็ได้ แล้วเดี๋ยวนี้วิดีโอคอลนั้นสามารถเห็นภาพทั้งคนถ่าย นะ คนคนโทร และผู้รับ ก็ได้ หรือเดี๋ยวนี้ก็จะมีเรื่องการประชุมออนไลน์ ก็คือเป็นวิดีโอคอลเป็น meeting ก็ได้ด้วย นะใช้ในสื่อการเรียนการสอนก็ได้ แฟนเพจเราสร้างเราสร้างเพจขึ้นมา จะสร้างกี่เพจก็ได้เพจจำหน่ายสินค้าแต่ละประเภทก็ได้ เพจการเรียนการสอนก็ได้ สร้างขึ้นมา เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์หรือเผยแพร่ความรู้หรือแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน Google Drive Google Drive ก็ใช้สำหรับเก็บข้อมูล เพราะถ้าเราเก็บในเครื่องเนี่ยก็จะเต็มหรือจะมีเหลือพื้นที่จำกัด แต่ถ้าเราส่งนะเข้าไปใน Google Drive เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ในอากาศ เราเรียกว่า Cloud นะ เราสามารถเรียกใช้ได้ทั่วโลก จะอยู่ตรงไหนตำแหน่งตรงไหนก็ได้ หรือจะให้คนอื่นเข้ามาใช้ก็ได้ เราก็ไปเซฟข้อมูลไว้ใน Drive เนี่ยใน Drive เราเก็บไฟล์อะไรไว้ต่ออะไรไว้ได้เลยสร้างในนี้ แล้วในใน Google Drive ก็จะมีมี Google เราเรียก Google Doc ซึ่งเป็นเหมือนกับ Microsoft Word นะ Google Sheet ก็เหมือนกับ Microsoft Excel Google Slide ก็เหมือนกับ PowerPoint เรามาสร้างออนไลน์อย่างนี้ได้เลย เนี่ยเราคลิกที่ใหม่แล้วเราก็เลือกอัปโหลด เราสามารถอัปโหลดไฟล์เข้ามาเก็บไว้นะ แล้วก็เราสามารถลิงก์นะครับ ส่งลิงก์เนี่ยไปให้คนอื่นเข้ามา เข้ามาดาวน์โหลดไฟล์ของเราไปก็ได้ หรือเข้ามาเปิดไฟล์ของเราก็ได้ โดยการตั้งค่าการแชร์ไว้ให้เป็น เป็นอะไร เฉพาะบุคคลก็ได้ มีอีเมล address ของเฉพาะบุคคลนะ หรือ ทุกคนที่มีลิงก์ก็สามารถดูได้ แล้วก็กำหนดได้ แล้วก็ copy ลิงก์ไปให้เขา นะ ก็อันนี้ก็จบเรื่องของหน่วยที่หก ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ต เพื่อสืบค้นและสื่อสารข้อมูลสารสนเทศในงานอาชีพ ในหน่วยนี้ก็เหมือนกันก็จะมีวิชาเฉพาะออกไปอีกนะ เป็นวิชาเฉพาะเกี่ยวเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตในงานธุรกิจ ก็ไปศึกษาเพิ่มเติมจากในนั้นได้อีก อันนี้เราเป็นความรู้พื้นฐาน ปูพื้นวันนั้นใครจบวิชานี้ก็จะเก่งทุกโปรแกรมเลย นะก็จบหน่วยที่หกอันนี้ก็เหลือหน่วยที่เจ็ดเป็นหน่วยสุดท้าย สวัสดีครับ